สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการวลัยลักษณ์ รักษ์สุขภาพค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้เรามาชวนทุกท่านนะคะ คุยกับเรื่องที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานค่ะ นั่นก็คือการทำ CPR นั่นเองค่ะ หากเราเจอที่คนที่เหตุการณ์นะคะ คนที่หมดสติไม่หายใจหรือหัวใจหยุดเต้น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ตามนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือบุคคลแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก หากเรารู้วิธีการทำ CPR เราอาจจะเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตของคนคนนั้นก็ได้ค่ะ และในวันนี้นะคะเราชวนทุกท่านค่ะมารับความรู้เกี่ยวกับการทำ CPR ค่ะ พบกับอาจารย์สบายยีสานะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลและการผดุงครรภ์สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันณห้องปฏิบัติการพยาบาลนะคะ ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ
CPR ก็คือในภาวะที่มนุษย์เรามีการหยุดเต้นของหัวใจและมีหายใจหยุดทั้งสองส่วนนี้ที่เป็นสัญญาณการมีชีวิตอยู่ หรือเราจะแปลความหมายของ CPR ว่า CPR ก็คือ Cardiopulmonary Resuscitation นะคะ นั่นคือภาวะทั้งการทำงานของหัวใจและปอดหยุดการทำงาน Resuscitate ก็คือการที่เราต้องทำการช่วยเหลือ ในสถานการณ์ที่เราต้องทำ CPR ในที่นี้อยากยกตัวอย่างให้เป็น2สถานการณ์นะคะ นั่นคือสถานการณ์ทางบกกับสถานการณ์ที่มันอยู่ในภาวะทางน้ำ อันดับแรกคือสถานการณ์ทั่วไปที่มนุษย์เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในความหมายนี้เราให้ความหมายว่าหัวใจหยุดเต้นเนี่ยมันต้องหยุดเต้นกระทันหัน อย่างเช่นยืนอยู่แล้วเกิดวูบเป็นลมล้มลงประเมินแล้วหัวใจหยุดเต้น อันนี้คือหยุดเต้นในลักษณะที่อยู่ในพื้นที่บนบกหรือพื้นที่ที่บ้านหรือพื้นที่ทั่วๆไป อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือทางน้ำ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเกิดการจมน้ำเราจะกลืนน้ำเข้าไปกลืนน้ำเข้าปอด หลังจากนั้นน้ำก็จะเต็มปอด ภาวะนี้ที่มีการหยุดเต้นของหัวใจเกิดจากภาวะหายใจหยุด หลักของการทำ CPR ก่อนเริ่มเลยนะคะที่จะทำ CPR เป็นสิ่งสำคัญของแนวทางการช่วยเหลืออันดับแรกก่อนที่จะเข้าไปช่วยประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยและตัวเราปลอดภัยโดยให้สมมุติว่าพื้นที่ที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือให้เรามองเป็นเหมือนกับเป็นกล่อง กล่องจะมี6ด้านหน้าซ้ายขวาบนล่างและอย่าลืมเผื่อเราถอยหลังกลับมาอาจจะมีอะไรที่มันไม่ปลอดภัยก็ได้นั่นคือให้สมมุติว่า ทั้งหมดนั้นที่เราเข้าไปช่วยเหลือนั้นเหมือนเราเข้าไปช่วยเหลือในกล่องเพราะฉะนั้นเราต้องประเมินทั้ง6ด้านให้ปลอดภัยอันที่2เข้าไปประเมินว่าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวจริงหรือเปล่าหลังจากที่เราประเมินแล้วว่าไม่ใช่มิจฉาชีพหรือความปลอดภัยต่อตัวเราแล้วนะต่อตัวเราที่สุดทำการประเมินระดับความรู้สึกตัวโดยการเรียกคุณคุณคุณหรือตบไปที่ไหล่ห้ามตบห้ามเขย่าตัวหรือทำส่วนอื่นๆนะคะถ้าเป็นประชาชนทั่วไปให้ประเมินดูการหายใจนะคะว่ามันมีหน้าอกกระเพื่อมหรือมีการหายใจหรือไม่แต่ถ้าเป็นลักษณะของผู้ที่ผ่านการอบรมทางด้านกู้ชีพมาแล้วก็ขอให้จับชีพจรที่ตรงคอหรือเราเรียกว่าคาราติดเพานะคะโดยใช้ลักษณะของ ช่วงเวลาประมาณ10วินาทีโดยนับในใจว่า1ถึง10นั่นเองถ้ายังมีชีพจรอยู่ก็แสดงว่าไม่ต้องทำการ CPR แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรานับ1ถึง10ไม่มีชีพจรอันนี้แสดงว่าหลักฐานนี้ชัดเจนว่าคนไข้คนนี้หัวใจหยุดเต้นหรือ cardiac arrest นั่นเองนะคะนั่นคือหลังจากนั้นเราทำการขอความช่วยเหลือขั้นตอนที่3ไปยัง1669นะคะลักษณะการแจ้งก็คือใครเป็นอย่างไรสถานที่ตรงไหนและเบอร์ที่ติดต่อกลับและเราทำการ CPR อยู่ได้หรือเปล่าหรือเรามีความรู้หรือไม่มีความรู้แล้วเปิดสปีกโฟนหรืออาจจะให้ประชาชนทั่วไปหรือคนที่ผู้พบเห็นตรงนั้นโทรตาม169ให้เราก็ได้เพื่อขอความช่วยเหลือหรืออีกนัยยะหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นั่นคือ CAP CAB แล้วเรายังใช้ตัวอีกตัวหนึ่ง ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือตัว D นั่นเองนั่นคือ defib หรือเราต้องขอ AED เครื่องที่มากระตุ้นหัวใจนั่นเองดังนั้นถ้าประชาชนทั่วไปพบเห็นว่าในบริเวณละแวกนั้นมีเครื่อง AED ก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือว่าให้นำ AED มายังบริเวณที่เราทำการช่วยเหลือหรือให้169หรือทีมกู้ชีพ นำมาด้วยซึ่งมันอยู่ในรถของทีมกู้ชีพอยู่แล้วตามมาตรฐานที่เป็นหน่วยบริการฉุกเฉิน CAB ก็คือย่อมาจาก C A B นะคะ ซึ่งเป็นแนวทาง guideline มาตรฐานสากลที่ ทั่วโลกทำการยอมรับ แล้วมาตกลงกันว่าใช้แนวทางนี้ปฏิบัติ แล้วเราสามารถจะช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานได้นะคะ C ตัวแรกก็คือ ทำการ chest compression ก็คือการกดหน้าอก 30 ครั้งนะคะตามมาตรฐาน โดยใช้ มือหรือส้นมือข้างที่ถนัดวางนำลงไปก่อน เพื่อเราจะได้มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้ส้นมืออีกข้างหนึ่งวางซ้อนทับกัน แล้วประสานนิ้วมือนะคะ แล้วกระดกปลายนิ้วมือขึ้นให้เหลือแต่ส้นมืออย่างเดียว แขนทั้งสองข้างตึงห้ามงอข้อศอกนะคะ วางไปในแนวของลักษณะของรูปสามเหลี่ยม นะคะ เห็นไหมคะ แขนทั้งสองข้างตึง เข่า ข้างที่อยู่ใกล้ชิดเป็นเข่าแรกอาจจะตรงกับระดับไหล่ และเข่าที่สองก็วาง ความกว้างเท่ากับสะโพกของเรา เพื่อให้เรามีการทรงตัวที่มั่นคงและแข็งแรงนะคะ พร้อมนะคะ วางมือลงไป ลักษณะการกดให้กดโดยใช้ลักษณะของสะโพกเป็นจุดหมุน ห้ามใช้ไหล่หมุน หรือว่าเขย่า หรือ หลังต้องไม่โก่ง หลังต้องอยู่ในแนวลำตัวที่ตรงอยู่ตลอดเวลา เพื่อเราใช้สะโพกเท่านั้นที่เป็นจุดหมุนนะคะ ก้มลงไปในลักษณะที่สม่ำเสมอนะคะ ตั้งฉาก โดยส่วนอื่นจะต้องตั้งฉากทั้งหมดเลยนะคะ ในลักษณะแบบนี้ อีกอันนึง ให้เรายก ปลายส้นเท้าดันตัวเองขึ้น เป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมเช่นกันนะคะ เพื่อที่จะทำการโยก นะคะ ให้มันสม่ำเสมอเป็นแรงดัน แต่ถ้าเราใช้ปลายเท้าม้วนพับอย่างนี้ มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะ ดันตัวเองขึ้นได้ในลักษณะที่มั่นคงได้นะคะเพราะฉะนั้นลักษณะทั้งหมดจึงเป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมพีระมิดที่มันมีฐานซ้อนทับกันอยู่อย่างแข็งแรงมั่นคงอยู่ตลอดเวลา A ก็คือ airway ก็คือทางเดินหายใจนี่แหละต้องโล่งต้องเปิดต้องตรวจดูว่ามันมีอะไรค้างอยู่ไหมในปาก ตัว B ก็คือ breathing ก็คือเราทำยังไงอะอากาศที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยเราจะเอาเข้าไปในปอด ญาติหรือบุคคลที่เราพบเห็นนั้นไม่รู้จัก เราก็สามารถข้าม A และ B ไปได้เลย แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ ที่มันปลอดภัยเพื่อป้องกันตนเอง เราก็สามารถใช้หรือใช้ถุงพลาสติกที่มันเป็น face shield ที่มีอยู่ก็สามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้เพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวเองได้นะคะ breathing ลมเป่าสักกี่ครั้งดี เพื่อไม่ให้มันขาดช่วงขาดตอนในการช่วยเหลือ ก็คือกดหน้าอก 30 เปิดทางเดินหายใจและเป่าปาก 2 ครั้ง นั่นคือ 1 ไซเคิลก็คือ 30 ต่อ 2 นั่นเอง เราทำการช่วยชีวิตอย่างเนี้ยเป็น 5 รอบหรือ 5 ไซเคิลนั่นเอง ก็คือ 30 ต่อ 2 30 ต่อ 2 ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าช่วยชีวิตทางน้ำเรากลับไปใช้ A B C ก็จะเป็นไซเคิลของการช่วยหายใจ 2 ครั้ง และการทำกดหน้าอก 30 ครั้ง หรือ 2 ต่อ 30 2 ต่อ 30 ไป 5 รอบเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็ทำการประเมินว่าคนไข้รู้สึกตัวกลับมาแล้วยัง นะคะ หรือทีมกู้ชีพอาจจะมาถึง ถ้าในพื้นที่นั้นมีเครื่อง AED หรือกู้ชีพมาถึงมี AED ก็ให้ทำการติดเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติ นั่นคือเราต้องกระตุ้นหัวใจด้วย เพื่อให้หัวใจกลับมามีการเต้นอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้การรักษาด้วยกระแสไฟฟ้า ซึ่ง AED เนี่ยเป็นเครื่องมือทั่วไปที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้ เพราะเป็นไฟฟ้าที่ใช้เป็นพลังงานมาตรฐานที่มีการรับประกันอย่างถูกต้องที่ใช้ในแนวทางการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะสำหรับการช่วยชีวิตทางน้ำมันมีข้อควรระวังว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเห็นหรือพบในทีวี หรือดูสื่อต่างๆ นิยมเอาเด็กมาอุ้มพาดบ่า แล้วเพื่อเขย่าเขย่าให้น้ำไหลออกจากปอด ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะการช่วยเหลือโดยทำตามมาตรฐานตามแนวทางมาตรฐานโดยใช้หลักการ A B C D เนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้ว อันที่สองก็คือส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเห็นว่าพาวิ่งไปณพื้นที่ที่แบบต้องไปถึงโรงพยาบาลเลย แนะนำให้ทำการช่วยเหลือณพื้นที่นั้นไว้เบื้องต้นก่อน นั่นคือโดยใช้หลักการการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานตามหลักการ A B C D สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์นะคะ เป็นสำนักที่มีห้องแลบมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากนะคะ ที่ให้นักศึกษาฝึกทักษะก่อนที่เขาจะลงปฏิบัติจริงในหน้างาน อีกทั้งสำนักวิชาเรายังมีหลักสูตรต่างๆที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งอันเนี้ยเราแบบมีความพร้อมมากๆ ทั้งทีมคณาจารย์ และทีมภาคีเครือข่ายรอบนอก สถานที่แหล่งฝึกที่เราได้ทำ MOU ร่วมกันในทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด ซึ่งอันเนี้ยเรามีพร้อมมากๆสำหรับแหล่งฝึก ก่อนที่นักศึกษาหลังจากที่ได้เรียนจบในลักษณะของการบรรยายและการฝึกแล้ว เรายังพานักศึกษาลงไปฝึกปฏิบัติจริงในสถานที่จริง นะคะ ในชุมชนได้เรียนรู้กับประชาชนในชุมชนทั้งพื้นที่โดยรอบและพื้นที่ขยายออกไป ต่างอำเภอและต่างจังหวัด เพื่อให้เพียงพอกับจำนวนนักศึกษานะคะ และอีกทั้งเรามีการพัฒนาอาจารย์เพิ่มขึ้นในหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้เทียบทันกับการพัฒนาการก้าวไปในระดับโลก ดังนั้นขอฝากสำนักวิชาพยาบาลไว้ด้วยนะคะ ตามเพจที่จะขึ้นไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อาจารย์สบายยีสานะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลและการผดุงครรภ์สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ซึ่งการ CPR นะคะเป็นทักษะที่เราควรจะเรียนรู้ค่ะ ซึ่งเราไม่ทราบเลยว่าเราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เมื่อไหร่ที่ต้องใช้ทักษะเหล่านี้ค่ะ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเรา และก็ทีมงานศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรายการวลัยลักษณ์รักสุขภาพค่ะ ได้ทางเพจของศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และเพจของรายการวลัยลักษณ์รักสุขภาพค่ะ ในวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ